วันนี้ฝนตกที่วัดนะครับ พามาขอโชคขอลาภกับเหล็กไหลนะครับ แล้วนะครับ แล้วเราจะมาขอโชคนะครับ ขอโชคลาภกับเหล็กไหลนะครับ วันนี้ฝนตกนะครับ วันนี้ฝนตก พูดเสียงดังหน่อยนะครับ ไหน
ต้องเอาล่างๆ ต้องเอาน้ำแป้งแล้ว
นี่เป็นเหล็กไหลนะครับ เหล็กไหลเป็นแร่เหล็กไหลที่นำมาจากภูเขานะครับ ภูเขาในถ้ำนะครับ ซึ่งพระอาจารย์ได้มานะครับ แร่เหล็กไหล
นี่ไง
ทำพิธีปลุกเสกเรียบร้อยนะครับ ท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวไหนก็ช่วยกันดูนะครับ แต่อันนี้เป็นเหล็กนะครับ เป็นแร่เหล็กไหลนะครับ เป็นขี้เหล็กไหล นี่เหมือนเหล็กนะครับ เหมือน นี่นะครับ สังเกตดู เหมือนเหล็กนะครับ เหมือนเหล็กเลยนะเนี่ย
เหล็กหาเลย
หาจังได๋เลข 8 ตัวนั้น
เสียงไหล เห็นบ่ดิ
สี่เบิ่ง
นี่ มงคงนี่ นี่น่ะเนี่ยไปยังเห็นเลย นี่มาดู
แทบจะเป็นจะจังเหล็ก8เนาะอันนี้นะ
ไม่ใช่
8วะนี่
จะ คนหัว
85
คนหัวเราให้ขึ้น
ฝนก็รั่วนะครับหลังคาก็รั่วนะครับแฟนช่องช่วยดูหน่อยนะครับเผื่อผู้ใดจะโชคดีถูกรางวัลที่1นะครับมาช่วยเปลี่ยนหลังคาวัดหน่อยนะครับ หลังคาวัดก็รั่วนะครับ
เนี่ยปอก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  คือเหมือนหาอยู่ หาเปียก อันนี้
58
อืม
นี่เลข8
อืม
58นะครับ58 5จะมาอีกหรือเปล่านะครับงวดนี้
แม่ไปเห็นตัวนี้ ดูดิ
ท่านผู้ชมทางบ้านลองดูนะครับว่าเป็นตัวไหนนะครับแต่ว่าผมเห็น58บางท่านอาจจะเห็นเป็นคนละตัวกันนะครับ
หนึ่งสอง แปดสอง เจ็ดสอง
แร่เหล็กไหลนะครับ58 58 53นะครับ58 53
แปดสาม หนึ่งสาม เนี่ย ไปออนมันตรง
นะครับท่านอื่นอาจจะเห็นนอกเหนือจากนี้นะครับ58 53นะครับงวดที่จะมาถึงนี้8ชัดนะครับ8กับ5นี่ชัดเจนเลยนะครับ853โอ้ตัวนี้จะมาบ่งวดนี้ นี่นะครับ ขนาดว่าฝนลินนะครับหลังคายังรั่วเลยนะครับหลังคารั่วนะครับต้อง เนี่ย หลังคามันรั่วนะครับ
ดูหัวอะไร
นี่นะครับต้องเอากระโถนในนี่แค่ลินนะครับแค่ลิน อันนี้แค่ลินนะครับต้องเอากระโถนมาวางนะครับตามวัดนะครับ นี่ในศาลาวัดนะครับด้านบนเลยนะครับ รั่วกับทั้งหลังนะครับ หาว่าตกไม่แรงนะครับนี่ ถ้าตกแรงแล้วจะเป็นยังไงนะครับนี่ ปกติตามที่ผมเคยลงคลิปไปนะครับตกมานี่ท่วมเลยนะครับ ศาลารั่วหมดเลยนะครับนี่ก็วันนี้ก็อยากให้แฟนช่องนะครับช่วยกันดูตัวเลขนะครับหวังว่าจะถูกนะครับผมถูกรางวัลที่หนึ่งผมจะเอามาเปลี่ยนหลังคานะครับอยากได้เงิน มาซ่อมแซมหลังคา รั่วนะครับรั่ว นี่แค่ลินก็ยัง ต้องเดินนะครับนี่ ตอนนี้ก็รั่วหมดเลย นะครับ โอ้ท่านผู้ชมลองดูนะครับ853นะครับแต่ว่าดูอีกหนึ่งนี่ 2เลข2นะครับนี่2แต่ว่าตัวนี้ก็เหมือน7นะครับเหมือน7ตัวนี้ก็เป็น8 8 8 5 8 5 8 7 7 2 7 2 7 3นะครับก็ขอให้แฟนช่องนะครับที่เข้ามารับชมนะครับก็ เราเป็นแค่แนวทางนะครับเป็นแค่แนวทาง บางท่านอาจจะเห็นเป็นตัวอื่นนะครับอาจจะเห็นเป็นตัวอื่นนะครับนอกเหนือจากผมนะครับ7ตัวนี้8ตัวนี้7 7 8 8 7 7 8 8 7นะครับหรือจะเป็น7 3 7 3 3 7 8 5มีอยู่3ตัวนะครับเลขไม่เยอะ นะครับ ท่านอื่นอาจจะเห็นเป็นตัวอื่นนะครับ แต่ละท่านนะครับ สายตาไม่เหมือนกันนะครับ ผมบอกไว้เลยนะครับ บุญวาสนาแข่งกันไม่ได้นะครับ มาดูด้วยกันแต่ว่าเห็นคนละตัวกันนะครับ อันนี้เป็นแร่เหล็กไหลนะครับ ที่ผ่านการพิธีปลุกเสกมาแล้วนะครับ ครับเป็นเหล็กไหลนะครับ เป็นแร่เหล็กนะครับ แร่เหล็กไหล เลขชัดนะครับ ตัวเลขขึ้นชัดเลยนะครับ นะครับก็85นะครับ85 87นะครับ73 72นะครับ หรือท่านอื่นเห็นเป็นตัวอื่นนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ ฝนก็ตกนะครับ หลังคาก็รั่วนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ก็ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยนะครับ จงปกปักรักษานะครับ ทุกท่านนะครับ ให้อยู่เย็นเป็นสุขนะครับ คิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกท่านนะครับ ท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ก็เราเป็นแค่แนวทางนะครับ เป็นแค่แนวทางนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ พี่น้องทุกท่านนะครับ ผมถูกรางวัลที่หนึ่งเดี๋ยวผมจะหาเงินมาเปลี่ยนหลังคานะครับ อยากมีโชคนะครับ อยากถูกรางวัลที่หนึ่งก็ต้องซื้อนะครับ นะครับ สุดท้ายนี้ก็ทุกท่านโชคดีนะครับ สาธุ สาธุ สาธุ